In audio.
ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ยามค่ำคืนนะครับวันนี้ครับก็มาอยู่ที่ร้านตัวเองนะครับเพราะว่าจะนำเสนอในเรื่องของสินค้าดีๆมาให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับเนื่องจากว่าช่วงเวลานี้เนี่ยผมก็คิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยๆนะครับก็เลยทำให้ณขณะนี้เนี่ยมีในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนนั้น request เรียกร้องมานานแล้วนะครับจนกระทั่งณขณะนี้ผมมีช่างเก่งๆและในเรื่องของการติดตั้งสปอตไลท์นะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยเป็นสปอตไลท์ของ Forza นะครับที่ติดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันติดโชว์กันเลยนะครับของผมเองนะครับทั้งตัว Forza 350 ตัวใหม่ แล้วก็ Forza 350 ตัวเก่า หรือ Forza 300 ก็ได้ หรือจริงๆ รถอะไรก็ได้ พูดง่ายๆคือติดได้หมดนะครับเป็นสปอตไลท์ที่ต้องบอกว่าตั้งใจเลยจะเอามานำเสนอเพื่อนๆ เพราะเนื่องจากว่าติดเองเดินสายกันเอง แล้วก็จะมีในเรื่องของตัววงจรต่างๆนะครับตัวรีเลย์ของนอกหมดนะครับแล้วก็สายเก็บเรียบเก็บเนียน ไม่มีช็อตไม่มีหมก ไม่มีไหม้แน่นอนนะครับแล้วก็สปอตไลท์ถือว่าใช้งานได้ที่สำคัญคือผมจะมีโปรโมชั่นให้กับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะมาติดตั้งนะครับที่ร้านนะครับณช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นคิดไปเลยครับ 2,500 บาทต่อ 1 คัน ติดตั้งเสร็จหมดทุกอย่างนะครับ 2,500 บาทเท่านั้นเองอยากติดแบบไหนก็ติดได้นะครับคือบอกเลยว่านอกจาก 2,500 บาทแล้ว ผมจะให้คือผมประกันแม่งเลยตลอดชีพเลยสำหรับรถคันนั้นๆนะเช่น รถคันนี้ติดไปแล้วยังขี่อยู่ 3 ปี 5 ปีขาดมาเปลี่ยนได้จนกระทั่งคุณขายรถไปก็เรื่องของคุณแล้วนะครับคือผมว่าโปรนี้ผมให้โหดเพราะเนื่องจากว่าผมเชื่อว่ามันจะมีในเรื่องของคนที่อยากได้สปอตไลท์ดีๆหรือว่าอยากจะได้ผลงานติดตั้งดีๆวันนี้จัดให้เลยนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลากับคันแรกของเราก็คือ Forza 350 คันนี้นะครับก็มีการติดตั้งแล้วโดยคันนี้เนี่ยผมแจ้งช่างว่าผมอยากจะได้แบบแนวซิ่งคือไม่ต้องมายุ่งอะไรมันมากมายไม่ต้องมีสวิตช์อะไรมากมายเลยคือใช้ในเรื่องของการเปิดปิดปั๊บคุณสามารถที่จะใช้ในเรื่องของตัวสวิตช์ไฟนะครับของตัวประกับรถได้เลยนะครับตัวอย่างเช่นสมมุติละกันเดี๋ยวดูให้ดูก่อนนะ ปึ๊บ สมมติว่า ตอนนี้คือติดหรือเปล่าไม่ติดใช่ไหม สตาร์ทเครื่อง อันนี้ก็คือขับปกติมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ทีเนี้ยเราจะให้ตัวของสปอตไลท์ติดนะครับเราก็จะมีสวิตช์ที่เราสามารถที่จะเลือกติดได้ว่าติดตรงไหนอย่างคันนี้เนี่ยผมเลือกติดที่บริเวณของตัวเก๊ะนะครับ ตัวเก๊ะ จะมีเก๊ะอยู่ตรงนี้ ผมก็จะเลือกติดตรงนี้นะครับ ซึ่งรับรองได้ว่างานเนียนแน่นอนอยู่ข้างในนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีไฟสวยๆอยู่นะฮะ ผมก็กด สวิตช์ไปเป็นสวิตช์ on off เปิดปั๊บนะครับ นี่ on off ปั๊บ เสร็จแล้วสปอตไลท์ก็จะติดแล้วสปอตไลท์ติดแล้วนะครับ ซึ่งณขณะนี้ก็คือพยายามที่จะตั้งไฟให้มี cut off นะครับที่ตรงแด่วเลย cut off ตรงเป้งเลย แล้วก็มีความสว่างที่ไม่ไปแยงตาชาวบ้านเขาไฟกำลังดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่คือไฟของสปอตไลท์ที่ทำงานปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเวลาที่เราจะยิงก็คือนี่ครับ อันนี้คือสูงนะครับ สูงเอาไว้สำหรับแบบเวลาที่เข้าป่าหรือว่ามืดจริง ๆ เลย คือแค่นี้เหลือๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 40 วัตต์ ซึ่งชัดเจนนะครับ มี cut off เห็นชัดเจนว่าเป็นขอบตัดเลยนะครับนี่เอาไว้สำหรับการตั้งในเรื่องของตัวไฟไม่ให้ไปชิ่งกับตัวของฝากระโปรงรถชาวบ้านเขาไม่ให้ไปจิ้มตาชาวบ้านเขาหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเถื่อนคุณอยากจะปรับให้มันสูงก็เรื่องของคุณ แต่ว่าหลักๆ คือเราจะทำการปรับให้ก่อนนะครับ ประมาณนี้
มีเพื่อนถามครับว่ามีแบบติดซ่อนด้านในไหม
ถ้า อันนี้ซ่อนได้ครับเดี๋ยวให้ดูการติดก่อนแล้วกัน อันนี้คือเราจะเลิกใช้เราก็แค่ปิดสวิตช์ on off ที่เราหมกเอาไว้แอบเอาไว้อยู่ภายในเก๊ะปิดปั๊บก็กลายเป็นไฟปกติแล้ว เวลาที่สูงต่ำก็คือสูงต่ำปกตินะครับ ก็จะไม่มีอะไรที่มารบกวนเราพูดง่ายคือเป็นการติดตั้งที่ซ่อนมันทุกอย่าง คือดูแล้วเหมือนเดิมปกตินะครับ ทีนี้เมื่อกี้นี้เพื่อนๆถามว่าติดซ่อนข้างในได้ไหมผมบอกอย่างนี้ละกัน ผมพยายามหามุมละ ติดข้างในเนี่ยมันติดข้างในได้ครับ แต่ว่าเวลาที่เรายิงไฟสูงออกมาเนี่ยมันจะติดในเรื่องของตัวกาบด้านบนนะครับทำให้มันสว่างแค่ในเรื่องของไฟต่ำแต่ไฟสูงเนี่ยมันจะชิ่งกับตรงตัวเปลือกซ้ายเปลือกขวา มันก็เลยทำให้ไฟเนี่ยไม่สว่างทั้งหมดนะครับถามว่าติดได้ไหมติดได้ แต่ก็คือคุณก็ต้องปรับระดับให้มันเป็นประมาณระดับเดียว มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้ข้างในนี้ ซึ่งผมทำมาแล้ว แต่ผมว่ามันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ในเรื่องของการติดตั้งที่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะ อย่างคันนี้ก็คือติดเอาไว้ซ้ายขวา อันนี้ของ Forza โดยเฉพาะนะครับ ที่เราต้องการที่จะให้เพื่อนๆที่เป็นคนขี่ Forza แล้วแบบไฟแบบว่าขมุกขมัวมืดมนชีวิต สามารถที่จะใช้ได้เลย บอกเลยว่าจริงๆแล้วงานของผมที่ร้านเนี่ยไม่มีการเอาสายมาพันมั่วๆอะไรเลย คือเก็บงานเรียบหมด confirm ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งอันนี้ก็คือตัวของ Forza รุ่นเก่า มาดูตัว New Forza บ้าง คันเทอร์โบก็เพิ่งจะติดเมื่อกี้นี่เองนะครับ ก็ช่างก็ช่วยกันลุมอยู่
ถามมาว่าลีด125เท่าไหร่ครับ
ลีด125กับ2005ครับ ติดได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีติด Giorno เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็เป็นตัว Forza 350 Turbo นะฮะที่ติดแบบ มุมที่เรียกว่าเวลาลงเวลาเลี้ยวไม่โดนนะครับ แล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ ประมาณนี้ ขายึดก็จะเป็นขายึดสแตนเลสอย่างดีนะครับมีรีเลย์ซ่อนอยู่ข้างใน2ตัวนะครับมีในเรื่องของตัว ballast กันในเรื่องของไฟไหม้ครบหมดอันนี้ก็สว่างอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เพิ่งติดเสร็จยังไม่ได้ทำการ ตั้งไฟแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับ คันนี้ก็จะมีการใช้สวิตช์ที่เรียกว่าเป็นสวิตช์เปิดปิดตาหากติดอยู่ตรงที่คอนโซลนะครับ จริงๆสวิตช์ตรงนี้มันสามารถที่จะเลือกได้ว่าเพื่อนๆอยากจะติดสวิตช์ตรงไหนอย่างคันนี้นะครับตัวเทอร์โบผมเลือกที่จะติดตรงบริเวณด้านล่างขวามือนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นสวิตช์สแตนเลสนะครับพอกดปั๊บก็ทำงานเลยนะครับเนี่ยกดเข้าไปปั๊บจะมีไฟขึ้นนะครับแล้วก็ลองดูที่ด้านหน้าได้ว่าณขณะนี้เนี่ยไฟแบบว่าอลังการงานสร้าง และเช่นกันก็คือคันนี้ผมเลือกที่จะใช้เป็นสวิตช์ในตัวนะครับก็คือสวิตช์เดิมติดรถแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะแยกนะครับก็สามารถแยกได้แต่ว่าด้วยความที่ผมขี้เกียจจะมีในเรื่องของปุ่มเปิ่มเยอะแยะไปหมดผมก็เลือกใช้แบบว่าเดินตรงเข้ากับตัวของสวิตช์เดิมนั่นเองนะครับ
มีเพื่อนถามครับ พ่วงเป็นไฟเลี้ยวด้วยได้ไหม
พ่วงเป็นไฟเลี้ยวก็ทำได้ครับผมทำได้ก็คือจะต้องมีการต่อคอมอีก 2-3 step นะครับก็ไม่มีปัญหามาคุยกันได้นะครับแต่รับรองได้ว่าแจ่มแจ้งแน่นอนนะครับประมาณนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าไฟไม่ขี้เหร่นะครับสว่าง สว่างเลยนะครับ คือจะเอาสว่างกว่านี้ก็ได้แต่ว่าพอมันสว่างกว่านี้ปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีการเพิ่มขนาดของตัวกำลังไฟเพิ่มขนาดหลอดมันก็จะทำให้กลายเป็นดูใหญ่โตมโหฬารซึ่งมันน่าจะไม่เหมาะกับ Forza หรือว่าอาจจะเป็น Giorno หรือว่าอาจจะเป็น Lead นะครับแค่นี้ผมว่าสว่างตาแตกแล้ว จิ้มตาเลยไหม เนี่ยให้ดูฮะ ประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกครับก็คือตัวของสปอตไลท์นะครับเราจะทำการรับประกันให้เพื่อนๆเนี่ยเรียกว่าใช้กันตลอดไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงมันพังเมื่อไหร่แต่ขออย่างเดียวคือเป็นของคันคันนั้นแล้วพังก็คือพังจากการที่มันพังนะครับไม่ใช่ว่าไปล้มไปกลิ้งมาแล้วก็มาม้วนซั่วไม่ใช่เราดูออกอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้คือให้ดูว่าตัวของสปอตไลท์นั้นก็ใช้งานได้ปกติตรงนี้เป็นโปรโมชั่นไปเลยนะครับ 2,500 บาทรวมติดตั้งรวมทุกอย่างรวมรีเลย์รวมสายรวม ballast ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่ารับประกันยาวๆเราจะเป็นโปรให้กับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากจะติดเนี่ยน่าจะประมาณวันละ5คันนะครับอันนี้คือตั้งเป้าไว้ประมาณวันละ5คันก็นัดกันมาได้ว่าอยากจะมาติดอะไรนะครับเช่นติดฟอร์ซ่าเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากนะครับตอนนี้คือเดินสายสำหรับตัวของชุดระบบไฟทั้งหมดที่ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับสายไฟเดิมเลยนะครับก็คือซ่อนมิดชิดซ่อนแบบเนียนมาก confirm ว่าเปิดเบาะดูที่ อะไรนะดูที่แบตเตอรี่ก็จะไม่ได้เห็นอะไรที่แบบว่ารกเลอะเทอะเปิดดูหน่อยมา คันนี้เทอร์โบนะเปิดดู พอเปิดดูปั๊บผมก็จะบอกว่า เห็นแค่สายสปอตไลท์แค่เส้นเดียวแค่นี้เองนอกนั้นคือเก็บเรียบเนี่ยสายไฟแค่มีเส้นเดียวแค่นี้เองนะครับนอกนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย พูดง่ายคือไม่มีคำว่าเลอะเทอะไม่มีคำว่าเละเทะไม่มีการใช้กงใช้กาวไม่มีการใช้ cable tie ซี้ซั้วเพราะว่าผมรู้ดีว่าการเก็บสภาพรถให้แม่งเนียนๆน่ะมันเป็นอย่างไรนะครับ
เพื่อนถามว่าทุกรุ่นราคาเดียวกันหมดเลยไหม
ณขณะนี้คือเป็นสไตล์สกูตเตอร์เนี่ยคือขอ 2,500 แต่ถ้าเกิดว่าพวกแนวบิ๊กไบค์แนวแบบว่ารถ adventure อะไรมาเนี่ยขอดูก่อนว่ามันติดตั้งอย่างไรได้บ้างเพราะว่าบางทีมันต้องมีในเรื่องของค่าขาที่เป็นขาเฉพาะเพิ่มถามว่าร้านมีไหมมีซื้อมาหมดแล้วนะครับคือตั้งใจเลยอยากจะเปลี่ยนแนวว่าให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ของดีๆกันซึ่งอย่างที่บอกคือไม่ได้ของไม่ดีนะของดีหมดและที่สำคัญคือมันติดตั้งแบบเนียนมากผมให้ดูอีกคันแล้วกันก็คือคันตัวคันชมพูผม จะให้ดูว่า เปิด U-Box มาเนี่ย ไม่มีอะไรเลย คือไม่มีอะไรที่แบบว่าลกเลอะเทอะหรือว่าสายไฟอะไรเลยคือเก็บงานเนียนหมดนะครับ ประมาณนี้อันนี้ขาตั้งเฉยๆของพี่หนุ่ยเดี๋ยวจะใส่ต่อ
เพื่อนถามว่าเวฟได้ไหมครับเวฟ
เนี่ย เวฟได้ครับเวฟก็ติดได้ก็คือผมจะให้ดูต่อแล้วกันอันเนี้ย2,500นี่คือสำหรับ Forza เนี่ยมาได้เลยนะอย่างที่เห็นคันนี้ก็คือแบบแนวแบบว่ายิงตรงๆมาติดด้านในก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าคือติดได้หมดแหละขอแค่ว่ามาติดเถอะอยากจะให้เพื่อนๆได้มาใช้กันมาดูแนวของ Giorno หน่อยมา Giorno เนี่ยเดี๋ยวจะติดต่อแต่ว่ายังไม่มีเวลาด้วยความที่ว่า Giorno เนี่ยมันเป็นรถที่ ค่อนข้างจะเป็นรถกระปุกลุกนะครับคือจริงๆเนี่ยหลายๆคนเขาอาจจะติดลักษณะคือติดที่ตัวโช้คอะไรแบบนี้แต่ผมว่ามันดูกระล่องกระแลงมาหน่อยหนึ่งกองแกงนะครับก็คือตัวของ Giorno เนี่ยติดด้านในก็ไม่ได้เพราะว่าบางคนมันเตี้ยมันติดหมดเลยนะครับติดโช้คก็ไม่สวยก็เลยมองว่าให้อารมณ์ของ Super Cub เนี่ยมาเกี่ยวข้องเราจะทำการติดตัวของสปอตไลท์อ่ะ Giorno เนี่ยติดไว้ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะต่อในเรื่องของระบบเป็นไฟเลี้ยวในตัวก็ทำได้นะครับก็คือติดตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ส่องออกมาตรงๆสว่างแน่นอนนะฮะแล้วก็ตัวของ Giorno เองหรือว่าตัว Lead เองเดี๋ยวเราจะมีในเรื่องของตัวสวิตช์ป๊อกแป๊กนะครับที่เป็นสวิตช์ไฟผ่าหมากมีสวิตช์เปิดปิดไฟมีครบหมดเลยนะครับอันนั้นกำลังสั่งมาอยู่ก็สำหรับคนที่เล่น Giorno เล่น Lead นะครับก็อยากจะให้ลองเข้ามาชิมลางที่ร้านผมดูเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมแต่งรถมาแต่ละคันเนี่ย20 กว่าปีเนี่ยผมไม่เคยทำรถตัวเองให้เสียวๆเลยนะครับมันต้องสวยถ้าเพื่อนๆเอามาแต่งมันก็ต้องสวยเหมือนกันฉะนั้นรถคุณเหมือนรถผมรถผมก็คือรถผมไม่งงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์ของพวกรถเล็กเนี่ยตัวของแต่งต่างๆนานาผมก็เลือกใช้ อย่างบางทีใช้ของคามูอิบางทีก็มาเจอของพี่หนุ่ยซึ่งผมมองแล้วว่าของแกมันถูกดีแล้วมันดีด้วยผมใช้มาแล้วผม happy มากอย่างจานตัวเนี้ยใส่ได้เลยจานขนาด190ใส่กับตัวที่เป็น combine เบรกก็ได้จะใส่กับลีกที่เป็น190ก็ได้จานเป็น floating 1,950 บาทเวลาวิ่งแล้วไม่ดังนะครับแต่ว่าเวลาวิ่งเนี่ยล้อลื่นปื๊ดเลยเพราะว่าจานมันจะแกว่งทำให้ตัวของผ้าเบรกเนี่ยไม่ติดนะครับมันจะลื่นมาก confirm ว่าลื่นมากนะฮะอันนี้ 1,950 แต่ถ้าเกิดว่าไม่เอา floating ก็จะมีที่เป็นตัวจานธรรมดาแบบนี้ ธรรมดาของแกก็โคตรสวยที่สำคัญคือโคตรถูกด้วยจานตัวนี้อยู่ที่950 บาท 950 มีหลายสีนะ ขนาด190 มิลแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว190 มิลแต่ว่าจะเป็นจาน floating อยู่ที่ 1,950 บาทนะครับแล้วก็พวกสายเสยบอกงี้ดีกว่าผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆมาติดตั้งร้านผมนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มากันทั้งที่จริงๆแล้วราคาผมก็ไม่ได้เวอร์วังเลยราคาผมแม่งโคตรถูกเลยนะ ใครที่อยากจะมาติดตั้งในเรื่องของระบบเบรกผมบอกอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเป็น เซ็ตเบรกเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วผมจะไม่ได้ใช้ของแบบไม่ดีผมใช้แบบลักษณะคือของดีหมดนะครับฉะนั้นราคามันก็อาจจะเรียกว่าสูงนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆที่อยากจะมาลองติดตั้งดูช่วงนี้โปรโมชั่นไปเลย ตัวของสายเบรกเฉพาะตัวของชิ้นส่วนงานนะพวกของเหล่านี้นะครับที่เป็นของคามูอิทั้งหมดเนี่ยแล้วก็สายเป็นอาริกาเล่เนี่ยผมลดให้ไปเลยเฉพาะของนะไม่ลงค่าแรงนะลดให้ 10% 10% ขอให้มาติดตั้งแล้วกันนะครับสายหัวต่างๆหัว 4 5 หัว 90 หัวตรงหัวแบนโจลดไปเลย 10% คือเรียกลูกค้าว่างั้นดีกว่าส่วนปั๊มผมก็จะมี Brembo นะครับแล้วก็มีตัวของ Anchor ที่ผมขายนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ารถผมทุกคันที่ใส่ Anchor มันเบรกจบแล้วราคามันถูกกว่าแบบ 30% ถึง 40% เลยดูง่ายๆแล้วกัน Giorno คันนี้ก็คือเครื่องทะลุ 160 ไปแล้วว่าไง
เพื่อนถามว่านัดวันในไลน์กลุ่มร้านได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับนัดได้เลยครับคือตอนนี้พร้อมเลยเพราะว่าผมแนะนำเขาเรียกว่า train กับช่างหมดแล้วทุกคนพร้อมที่จะมาทำแล้วขออย่างเดียวคือมีใจแล้วก็อยากจะมาทำผมอยากจะให้มากันเพราะว่าผมเชื่อว่าราคาที่ผมตั้งเนี่ยคือแม่งโคตรโหดแล้วนะ 2,500 ประกันตลอดชีวิตตลอดชีพของรถนะครับแล้วก็ของที่เป็นระบบเบรกลดไปเลย 10% นะครับอย่างเมื่อกี้นี่พูดถึง Anchor อย่างคันนี้ก็คือ Forza ที่ต้องบอกว่ามันน่าจะเรียกว่าเร็วที่สุดในประเทศก็ว่าได้เนอะเพราะว่ามันวิ่ง230กว่าอยู่แล้วนะครับผมก็ใช้ Anchor เนี่ยเห็นไหมเป็น Radial Mount 100 มิล Anchor นะครับเป็น Anchor แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวของปั๊มบนก็ Anchor หมดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับคือราคามันถูกไงคุณไปเจอ Brembo ปั๊บคุณต้องเจอ ปั๊มบน 10,000 15,000 หรือเป็น Corsa 11,500 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเนี้ยเราเรียกว่าเป็นรุ่น ANB4 เนี่ยราคาประมาณ 6,000 กว่าบาทมีถ้วยมาให้มีสายมาให้มีตัว stop ไฟเบรกมาให้แต่ถ้าเกิดเป็น Brembo ไม่มีเลยมีแค่ ตัวปั๊มแล้วก็ตัว ตัวกระปุกนอกนั้นคุณต้องซื้อขาจับเองซื้อเซ็นเซอร์เองแม่งโคตรแพงเลยไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรคุ้มเลยนะครับ
เพื่อนถามว่า 350 เปลี่ยนจานใหญ่ขึ้นเบรกดีไหมครับตอนนี้เดิมๆ
เบรกดีครับ อันนี้ครับเนี่ยจาน300เนี่ยให้ดูเลยผมใส่จาน300ทุกคันนะครับแล้วรถผมไม่เคยมีวิ่งต่ำกว่า180ทุกคันมันก็เบรกอยู่นะครับคือต่อให้เป็น จานใหญ่แต่ว่าปั๊มเดิมก็ยังเบรกดีกว่านะครับคือตาม step แล้วกันเปลี่ยนจานใหญ่มาคุณต้องเปลี่ยนขาคาลิปเปอร์ด้วยพอเปลี่ยนขาคาลิปเปอร์เสร็จเนี่ยปั๊มเดิมใช้งานได้ก็จริงแต่ว่าผ้าเบรกเดิมๆจากโรงงานมันจะเบรกแล้วทื่อๆคุณก็ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกให้มันเป็นเกรดที่ดีขึ้นแค่นั้นเองก็เบรกดีแหละ confirm
เพื่อนขอดูปั๊มบนอีกทีครับ
ปั๊มบนอ่ะมาส่องดูนี่อันนี้จะเป็นรุ่น ANBC ครับมันจะเป็นก้านเอียงเขาเรียกว่าเป็นตัวปั๊มเอียงประมาณอย่างนี้นะครับสวยครับ 6,000 กว่าบาทโคตรคุ้มหมุดทั้งหมดเป็นหมุดไทเทหมดนะฮะฉะนั้น Brembo ถ้าเป็นหมุดไทเทมันต้องเป็นประมาณโลโก้แดงแต่เจ้านี่มันมาเป็นหมุดไทเทตั้งแต่ราคาประมาณ 6,000 กว่าบาทอ่ะ ไม่คุ้มยังไงอ่ะบอกเลย ตัวขามีมาให้ใส่กระจกเดิมยังได้ด้วยซ้ำสำหรับคนที่จะแบบต่อกระจกคุณสามารถที่จะ เดินสายปั๊มด้านบนก็ได้เดินสายปั๊มด้านล่างก็ได้มีให้เล่นหลาย step มากมายขามีทั้งขาสั้นขายาวนะครับหมุดไทเททั้งหมดไทเทหมด ถูก 6,000 กว่าบาทซื้อเลยจริงๆคุ้มแล้วก็อย่างที่บอกคือระบบสายเบรกทั้งหมดนะครับระบบสายเบรกระบบสายถักที่เป็นหัวทั้งหมด ใครที่มาติดตั้งนี้ ลด 10% นะครับให้ไปเลย
เพื่อนครับสปอตไลท์อีกทีครับ 2,500
2,500 ก็แบบคันนี้เลยครับเนี่ยอย่างนี้เลย 2,500 คือมีตัวสปอตไลท์ให้มีในเรื่องของระบบไฟที่เรียกว่าเป็นจากโรงงานมาเลยก็คือสายไฟไม่มีตัดนะครับแล้วก็มีตัวรีเลย์ครบทั้งไฟสูงไฟต่ำมีตัวบัลลาดสำหรับตัวระบายความร้อนของตัวสปอตไลท์นะครับมีการการันตีตลอดอายุการใช้งานของรถคันนั้นๆเลยนะครับ
ปั๊มบนใส่ลีดได้ไหมครับ
ปั๊มบนใส่ลีดมีตัวใส่ได้ครับแต่ต้องเจาะก็คือจะใช้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นรุ่น ANB2 ANB2 ก็คือเป็นก้านตรงนะครับมันจะตรงๆออกมาก็ใส่ได้แต่ว่าถ้าเป็นลีดเนี่ยมันต้องมีการเดินสายของสายเบรกหลังใหม่หมดเลยนะครับก็จะเรื่องเยอะหน่อยนึงแต่สามารถใส่ได้ไหมใส่ได้
มีโปรยางไหมครับช่วงนี้
โปรยนะ
โปรยาง
โปรยางมาเลยลด 10% มาเลยเฉพาะรุ่นที่ผมกำหนดนะผมให้เลยคือตอนนี้อะไรก็ได้อยากให้ลูกค้ามาเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแม่งเงียบมาก คือวันนี้บอกตรงๆเลยว่าอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาใช้บริการนะครับจะล้างชุดข้างจะมา setting ระบบเบรกจะมาติดสปอตไลท์จะมาทำแรงโดยเฉพาะข้าง open ตอนนี้มีแล้วนะข้าง open ที่ไม่เอา cam คือข้าง open จริงๆมีลิ้นมีคอกรองมีกรองมีเฟืองท้ายอันนี้คือพร้อมทำแต่ว่ายังไม่เปิดราคาตอนนี้เพราะว่ากำลังหาของที่มัน โดนใจที่สุดราคาโดนที่สุดมาทำได้เลย
เพื่อนถามว่าปั๊มล่างเกียวโน่เท่าไหร่ครับ
ปั๊มล่าง Giorno ประมาณ 5,000 กว่าบาทครับอย่างตัวนี้ก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทเนี่ยผมก็ใส่อยู่นะครับ เป็นของ Anchor ที่ดีคือมีผ้าที่สามารถที่จะใช้กับ Brembo ได้เลยเพราะว่าเบอร์ตรงรูทั้งหมดตรงกันแต่ข้อดีคือในเรื่องของชิ้นงานผมบอกตรงๆว่าไปแกะดูเลยดีกว่า Brembo แน่นอนผ้าเบรกก็ดีกว่าผ้าเบรก Brembo ที่เป็นปากข้างเดิมด้วยนะครับ 5,000 กว่าบาทไม่รวมติดตั้งนะคือเฉพาะตัวของปั๊ม
ไฟสปอตไลท์กี่วัตต์ครับผม
ไฟสปอตไลท์อยู่ที่ 40 วัตต์ครับสว่างครับกูสว่างตาแตกเลยอ่ะเปิดอีกทีนึง เนี่ย แบตเตอรี่หมดแล้ว คันนี้ไม่ค่อยได้ขี่แบตเตอรี่หมดเดี๋ยวขอปิดก่อน แบตไม่พอฮะไม่เป็นไรเปิดสปอตไลท์โชว์แล้วกันประมาณนี้นะครับ เนี่ย สว่างโหแค่นี้ก็พอแล้วสว่างกว่านี้ก็ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันก็ต้องหลอดใหญ่กว่านี้ถูกปะล่ะแค่นี้ก็ผมก็ว่าแบบมองไปเห็นดาวประดึงแล้วอะเนี่ย แล้วใครจะมารับประกันอย่างขนาดนี้ผมบอกไว้ไม่มีหรอกแต่ผมมั่นใจไงว่าของผมดีแล้วก็ช่างที่ติดตั้งให้ confirm ว่าดี ไม่มีเสียรถไม่มีการเจาะนู่นเจาะนี่เอาแบบว่าห่วยๆอันนี้คือตั้งใจทำเลย 2,500 มาทักมาใครสนใจทักมาเลยนะครับผม
อันนี้คำถามน่าสนใจมิชลินสายพานมาเมื่อไหร่
มิชลินสายพานมาเมื่อไหร่ประมาณอาทิตย์นี้แหละประมาณวันพฤหัสณขณะนี้ตัวที่ยังไม่มีนะครับใช้คำว่าไม่มีแล้วกันก็คือ Lead 125 ที่เป็น 4 วาล์ว Giorno ยังไม่มา Lambretta X 300ไม่มา Forza 350 ไม่มาคำว่าไม่มาคือยังไม่มาจากเมืองนอกนะครับยังไม่มาจากเมืองนอกถ้ามันมาเมื่อไหร่ก็คือมาได้หมดนะครับณขณะนี้คือ Forza 300 มีแล้วก็รถเล็กทุกๆตัวเลยมียกเว้น Giorno กับตัว Lead นะฮะคลิก160 มีแล้วPCX 160 มีแล้วราคาโดนใจมากเดี๋ยวของมาก่อนแล้วผมจะโพสต์ราคาให้ดูแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาใช้กันเพราะว่าแม่งดีจริงผมลองมาแล้ว perfect มากนะครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกคือร้านผมไม่ได้มีแค่ service สามารถที่จะมาแต่งได้แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำไมถึงไม่มากันทั้งที่จริงๆแล้วราคาผมก็ไม่ได้แพงเลยนะครับของมีหมดบางทีเดินเข้ามาที่ร้านบอกว่าของไม่มีไม่มีไม่ต้องห่วงครับผมก็ไปเตาะร้านนู้นมาร้านนี้มาได้ราคาก็เท่ากันแหละเพราะว่าทุกคนที่ผมไม่เอาคือน้องๆผมหมดนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ว่าไว้ใจว่าเฮ้ยมาทำกับผมเนี่ยผม คัดรถจัดสภาพรถให้มันโดนใจทุกคันนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตามอยู่ก็คงจะรู้ว่ารถผมไม่ได้ขี้เหร่แน่นอนนะครับบางคันทำมาแบบน้อยๆแต่ก็สวยก็มีนะครับบางคันทำเยอะก็สวยก็มีแต่ไม่สวยผมว่าไม่มีว่ะเพราะว่าผมเชื่อว่าผมแต่งรถสวยแน่ๆใครที่สนใจก็ติดตามได้นะครับเพจ Johnrider Shop นะครับ Johnrider Shop สปอตไลท์ วางคิวงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะครับใครที่จะมาติดตั้ง 2,500 บาทเข้ามาติดตั้งใช้เวลาคันหนึ่งน่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงไม่เกินแล้วแต่ว่ารถของคุณนั้นเป็นรถรุ่นไหนนะครับฝากมาแล้วกันรีบๆมากับตัวสปอตไลท์นะครับ
ถามครับผมชุดเม็ดชามใส่หลีเท่าไหร่ครับ
ชุดเม็ดชามใส่ลีดถ้า125ตัวที่เป็น2วาล์วอยู่ 1,500 ถ้าเป็น4วาล์วอยู่ที่ 1,700 บาท confirm ว่าวิ่งดีนะครับวิ่งดีเลยเพราะว่าหลายๆคนที่ใช้ลีดอยู่มาติดที่ผมวิ่งปี๊ดปาร์ตหมดทุกคันผมไม่ได้เรียง4เม็ดด้วยผมเรียง6เม็ดเพื่อให้เพื่อนๆนั้นได้สบายใจว่าข้อเหวี่ยงไม่เหนื่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำสไตล์รถแข่งเราทำสไตล์รถบ้านที่ใช้งานได้ดี6เม็ดเหลือๆครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้4เม็ดก็จัดได้เพราะว่าจริงๆชามมันมาเป็นสูตร4เม็ดอยู่แล้ววิ่งแน่นอนนะครับอยู่ที่ 1,700 บาทสำหรับตัว4วาล์วจีโน่ก็เหมือนกันอยู่ที่ 1,700 เหมือนกันนะครับฟอร์ซ่าชุดชามเม็ดอยู่ที่ 3,000 แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ของมาโรซี่มีเลยในร้านประมาณหมื่นต้นๆนะครับตอนนี้มาโรซี่มีเพิ่มมาคือมีของ Lambretta X 300ด้วยนะครับ
เพื่อนบอกว่าแนะนำชุดชาม X-Max หน่อยครับ X-Max
X-Max ก็มีนะครับมีทั้ง Malossi แล้วก็มีทั้งของ X-Max ที่เป็นสูตรของผมเองเปิดมาแบบพวดๆเลย confirm ว่าวิ่งแน่นอนนะครับแค่อยากให้มาลองว่ะคนที่เขาลองไปแล้วเนี่ยเขา happy ทุกคนแต่ว่าบางคนไม่เคยลองก็คิดว่าร้านผมมันไม่มีอะไรจริงๆแล้วทุกคันที่ก่อนที่ชามที่มันจะออกมาขายเพื่อนๆเนี่ยผม test มาก่อนผมลองมาก่อนแล้วผมมั่นใจว่าแม่งดีแล้ว 1. เงียบไม่สั่นไม่กระตุก 2. ไม่กินสายพาน 3. ต้นกลางได้ปลายมีแถมแค่นี้แหละผมว่าทุกคน happy แล้วล่ะในราคาที่ทุกคนรับได้เช่นกันนะครับ
ถามว่า คลัตช์ร้านโอมายังครับด็อกเตอร์
คลัตช์ร้านโอนมาอาทิตย์หน้านะครับน่าจะประมาณอาทิตย์หน้ามาประมาณ 60-70 ชุดราคาก็ 12,500 บาทเดี๋ยวผมจะเอามาขายที่นี่ด้วยใครอยากได้ก็ลองมาดูแล้วกันมีของ Forza กับมีของ X-Max นะครับผมกับตัวคลัตช์กุ้งกิ้ง4แผ่นนะฮะ ก็ดีคลัตช์ Malossi ผมก็ยังมีนะก็คือแล้วแต่คนจะใช้ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าอธิบายนิดนึงก่อนคือบางคนจะไม่เข้าใจว่ามันแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่า OM มันก็ไม่ได้พูดถึงตรงจุดนี้ คลัตช์ Malossi เนี่ยเปรียบเสมือนกับคลัตช์ที่เป็นคลัตช์ที่ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมเยอะดีกว่าของเดิมดีกว่าของแต่งบ้านเราเยอะยังเป็นคลัตช์ที่ยังมีแบบว่าแรงฉุดกระชากเวลาที่เรายกคันเร่งยังมีตื้อนะครับยังมีการจับของตัวชุดกระโหลกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลัตช์ซิ่งเปิดคันเร่งปั๊บจับปิดคันเร่งปั๊บปล่อยเลยฉะนั้นบางคนเนี่ยที่แบบว่าไปขึ้นเขาลงเขาบางทีจะไม่เจอคำว่า engine brake เพราะว่ามันปล่อยปั๊บมันปล่อยเลยเปิดมันจับปล่อยปล่อยมันคนละสไตล์กันนะครับฉะนั้นถ้าจะซื้อคลัตช์ซิ่งต้องทำใจในเรื่องของเปิดไปเลยแต่บางทีเบรกไม่อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลัตช์ performance อย่างเป็นของ Malossi เนี่ยก็อารมณ์เหมือนของเดิมนั่นเองนะฮะประมาณนี้ครับผม อ่ะมีคำถามอีกเปล่า
ทุกชามสับทุกขาดครับ
ขาดครับขายขาดหมดผมไม่เอาชามเดิมมาทำครับไม่เอาชามที่แบบว่าใช้งานแล้วมาทำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าผ่านมากี่น้ำกี่มือกี่อะไรก็ไม่รู้เราเอาชามศูนย์แท้ๆใหม่ๆแล้วก็เอามาขึ้นเครื่องทั้งหมดนะครับเป็นของที่ต้องบอกว่าวิ่งแน่นอนดีกว่าเดิมวิ่งกว่าเดิมแล้วก็ไม่กินสายพานด้วยและไม่มีมโนนะครับเราไม่มีบอกว่าเฮ้ยชามเราแม่งวิ่ง135ไม่มีชามผมวิ่งไม่เกิน130หรอกแต่ว่าวิ่งแล้วประทับใจคือสายพานไม่ขาดไม่กินข้าวลิงเม็ดไม่สึกนะครับแล้วก็เรื่องของราคาก็คือประมาณทั่วๆไปนะครับประมาณนี้
เพื่อนถามว่าไฟสปอตไลท์เป็นสีขาวหรือ
ขาวเหลืองครับเป็นขาวแล้วก็เหลืองครับก็คือจะมีทั้งตัวขาวที่เป็นไฟ อันนี้เป็น ไฟต่ำไฟขาวไฟสูงเป็นไฟเหลืองนะครับประมาณนี้ อันนี้ผมใช้ในเรื่องของตัวสวิตช์ที่เป็นสวิตช์ของไฟเดิมนะครับฉะนั้นใช้ไฟเดิมผมก็คิดว่าผมไม่ต้องมานั่งเอื้อมมือกดปุ่มอะไรไม่ต้องมาวางอะไรให้มันเยอะแยะเกะกะตัวของประกับเราเพราะว่าประกับของรถฟอร์ซ่าแม่งก็เยอะอยู่แล้วปุ่มเยอะแยะอยู่แล้วก็เลยใช้ในลักษณะคือใช้ต่อกับตัวของตัวสวิตช์ไฟเดิมซึ่งก็ใช้งานได้ปกติแล้วก็ที่สำคัญคือเปิดมาใครที่มาติดตั้งผม confirm ว่าสายร้านผมเนียนแน่นอนเนียนเลยเพราะผมดูแล้วทุกคันที่ติดเนียนหมดไม่ได้ชมนะแต่แม่งเนียนจริงนะครับผม อ่ะประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆตอนนี้ปิดร้านแล้วลูกน้องผมรอกลับบ้านแล้วเพราะว่าผมปิดร้านจริงๆคือ2 ทุ่ม ร้านเปิด 10 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มนะครับแล้วก็ปิดทุกวันพุธทุกวันเปิดหมดแหละใครที่อยากมาใช้บริการโดยเฉพาะติดสปอตไลท์อยากให้มากันนะครับอยู่ที่ 2,500 บาททุกรุ่นที่เป็นสกูตเตอร์ติดได้หมดนะครับโดยเฉพาะ Forza ตอนนี้ภูมิใจนำเสนอเลยว่า Forza ติดแล้วไฟแม่งชีวิตเปลี่ยนดีขึ้นเยอะเลยนะครับทั้ง Forza 300 350 New Forza ติดได้หมด X-Max ก็ติดได้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากจะมาติดหรือเปล่า 2,500 บาทฟรีในเรื่องของติดตั้ง ประกันยาวๆนะครับผม โอเคก็คงพอแค่นี้แล้วกันใครสนใจก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วกันเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ